กูคือเปิดแพดไว้นะ
เอามาให้เขา 2 โลแล้วข่อย
เออ ยังสิสั่งให้อัน
มื้อเช้าข่อยเมือแล้ว
อีหยัง 2 โล
นะ ใส่กระสอบบ่
สบายดีทุกคน
สบายดีพี่น้อง
อัน
สบายดี
กล้องมึง โทรศัพท์มึงคือมาใหญ่กว่า
แม่น้องเทนสิไปเมืองไทยแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
สายแดกก็ได้สิมาเลี้ยงส่ง
อีหลี
ต้องค่ะ พอได้
เลี้ยงตอนนี้เราได้จ้ะ สบายดีพี่น้อง คันสิเลี้ยงส่ง
อุตส่าห์
เออ เฮาฮู้ว่าตัวนี้นะ เท่าใดแล้วเฮาก็ไป
น้อง 20,000 กีบ 30 บาท ไปเดียวบางละลาย
ไปวาดไปคูณใส่
เผื่อสายแดกมันจะเลี้ยงปลาเผามาแลงมื้ออื่น
หันเด้น่ะ สิขอน้ำเด้จักสองตุกมาเลี้ยงกันเด้น่ะ ตั้งอยู่นะ
พอแล้วก็ลืมซื้อมาให้หอมแดง
สบายดีทุกคน ยามสวยๆ พี่น้องตอนนี้ก็
หอมแดง
9 โมงกว่าพี่น้อง นั่งรอรถปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย
เอาผักบัวเด้
บัวนี่แหละ บัวแดง
เออ
นั่งรอรถปั่นข้าว
มันหัวป่อง
สงสัยกำลังออกมา อ้าว ไปไถแบะ
มันเก๋กัน
แบะบ่าวฮิปได้สิขาว
หักเขาบ่ได้มีใบเด้ ใบเขาตัดกัน บ่ได้มีใบ บ่ได้มีจุก
เขาจนแบบเอาจนแก่เลย
เอาจนแก่เลยกา เออ มันบ่ได้มัดจุกได้
นั่งรอรถปั่นข้าว ผู้นั่งที่ถาสลองกับถาสลองก็แห้ง
รอแต่เมื่อวานนี่
ไผสิปั่น ไผสิมาปั่น
ลูกชาย
ลูกชาย แบะ แบะ แบะ
มันก็จอบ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 ก็มันก็แนวหาคนเลย กูซ้อมมึงนะเฮ้ย สลาด สลาด
มันก็เลือกใส่เลือกครัวคือคน
มันแล้วเขาไปกินบ่
เขาไปกิน มื้อนะเขาไปกินหมากทันเมื่อต้นหนึ่ง มื้อกู
มันหมัก
อยู่เที่ยงอีดำเด้เฮ้ย ลงไปหมัดขาวมื้อสุดท้ายเด้ พากันกินจ้ำปลาเด้ เมื่อต้นนี่เด้ ต้นในแค่เมือนยายไข่
คนสวย
ไผนี่
ขายของกันเด้อ
ลูกไผนี่นะ
เขาไปเกี่ยวเขาอยู่นี่เขาก็
ขอบใจละลายแม่ต้า ขอบใจ ขอบใจ เก็บของก่อน อุดหนุนแม่ต้าคนละ 10 20
โอ้ ลูกค้ามึงใหญ่เลยเนอะเฮ้ย
ลูกหมอน่ะเด้ อันหมอไอ้
ลูกไผ
เรียนรุ่นเดียวกับมึงน่ะ
ผู้ใด โอ้
แม่ไทยเด้
โอ้ บ้านน้องน้ำพุก เออ เออ โอ้ หมากแตงผู้ใหญ่ใจะดีเอามาให้หานสีเขียวพี่น้อง หันบ่ปลูกเองบ่ได้สแต็กดอก ต้องปลูกเอง ไปด่าเมื่อ ไปเฮ้ย กูลงเมื่อก่อนเด้อเฮ้ย หากระสอบให้เขาก่อน มาด่ามา มาเร็ว มาเร็ว รถกำลังออกมา พากันกินข้าวเช้าแล้วบ่ หรือจั่งใด ผู้ไปไล่แบะ ผู้ไปไว โอ้ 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 ไป ไป ไล่แบะไว อ้าว คือเมือปาหลานแหละ
ปาไว้
โอ้ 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 ไป ไปไล่แบะไว โอ้ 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 โอ้ย คือบักด้าเอ้ย โอ้ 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 มันบ่ย่านฮอดหมา แฮงย่างมาใส่ เบ้อ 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 โอ้ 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 ไล่มัน ไล่มัน พากันกินแล้วข้าวนะ หั้นเด้แม่ผัดผักค่ะ ในหม้อนะ ขึ้นไปหากระสอบลงมา อ้าว
ยังอยู่บ้าน 3 ล้าน
บ้านไหนมาปั่น
ยัง 3 ล้าน
เพอีกแหละ
รถนี่มันอยากหยุดแหละ รถแล้วคนที่มันบ่อยากหยุด
เนี่ย เอาไปแปลงนะ ได้สะเบิดมือเท้าข้ามบ้านนี่นะ บ่
มันเป็นตัวใหม่
แปลงตัวหนึ่ง เป็นตัวอีก เป็นใหม่
ฮะ ละจูดถิ่มคันแนวนั้นนะ
มื้อไปที่สว่างเนี่ย เพิ่นสิฮุบเฟืองเขาเข้ารถเพิ่น เพิ่นสิจูดถิ่ม
เพิ่นว่า <laughs> ลุงเตี้ยนะ
เออ กูฮุบเฟืองกันนี่ กูจูดนี่ บ่มีไฟออกคันเลย แปลงได้ก็บ่ได้ แปลงได้ก็บ่ได้
อิ๊ว ลุงเตี้ย
เขาว่าอยากจูดถิ่ม
สู้เพิ่นมายังซะนี่นะ
มาแล้ว
พากันกินข้าวกับหยัง
เราอันน่ะ
ลาบขาเป็ด
ใครอยู่พ่อมึงอัน ไปเอาข้าวนำป้าทองสอบหนึ่ง เฒ่าทองสอบหนึ่ง มาซีนำตาเปเช้านี่
ลูกเตี้ย มึงปั่นของมึงขางัวกินด้วยเหรอวะ
โอ้ ยังเหิงแหละ
เข้าเหรอ ไปปั่นเดี๋ยวนี้ ไปขายกิน
ยังเหิงแหละ
แล้วเข้าเพื่อเราอะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก โอ้ ตายกูจูดปั่นแล้วอยู่บ่สาวของเขาน่ะ
ยังก็ปลูกประมาณสองสอบ
ของนายลี่น่ะปั่นบ่แล้วซ้ำ โห พี่น้อง ตายกูจูดอยู่เฮือนไอ้ดู เฮือนปารีพู้น ยังกระปลูกสองสามสอบหนึ่ง ก็บ่แล้วซ้ำ แล้วเฮ็ดได้สะบัดนี่
ยังไปซื้อนะมาใส่ ซื้อจิ้นมาใส่
พุ่นน่ะ ซื้ออยู่ไสน่ะ ฮะ
ข้างทางตายนะ
โห โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้าวกูก็สิไก่แล้วสิกินหมด
เจ้าเอาผ้าออกไปบ่
พ่อมึงเมือมัดข้าวซอยป้าต่วน ผู้ใดผู้ละ พอดีพ่อมึงมัดข้าวแล้ว ผู้ใดคือ ตกลงน่ะสิปั่นอยู่บ้านก่อนแล้วเบิด ผู้จังสิออกมาของเฮาน่ะ กูโลดโทรก่อน ตั้งแต่ผู้สังหลายสิมาปั่นกูเนาะ กูสิด่าลุงเตี้ยมื้อนี้แหละ โทรตั้งแต่มื้อรถบ่ทันตาย ป้านนี่พ้นห้ำพี่น้องเอ้ย จนเมือเอาผ้าตั้งนั่น เจตวนยืมนำเจดำ เมือเอาอยู่นำเฮาคำ เพราะว่าเจตวนก็บ่มีผ้าตั้ง มาปกสี่ผืน จั่งห่มเนาะ สมเด้ นั่นแหละบ่ตามคิวหลายสู ลุงเตี้ยบ่ตามคิวหลายสมเด้ กูโทรก่อน พะแล่นเข้าบ้าน ทั้งแท้จูน่ะจองนำหลังกูเนาะลั่น
ต้องเขามาปั่นในบ้านแล้วว่าจะ มาเอาจัดการเรา
เออ โอ้ย เฮ็ดตามคิวแม่
<coughs> ทุกคนท้าโหลดจนเดิกเดี๋ยวมา จักโมงวะ 10 โมง
เมื่อคืนนี่นะ ชูกินข้าวนำเฮือนปารีนะ กูผัดผักฮะ บ่อิ่มก็กิน
อิ่มแล้ว
นางเอาหมากแตงลงมาให้ สามเอื้อน้องว่าซั่นพี่น้อง เจ๊ต่วน เจ๊ดำ แล้วก็เฮา เจ๊โตให้เจ๊ต่วนมาเอา เจ๊ดำก็เลยสิเอาขึ้นไปให้พี่น้อง อันผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้ฮ้านสีเขียว ฮ้านสีเขียวเอาแจกยายกับน้องต่อเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่เพ็ญ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย สุดท้ายก็บ่ได้ปั่นพี่น้องเอ้ย แม่เพ็ญก็ให้อยู่ดีมีแฮง ให้หมานเงินหมานคำคือกัน ไปหาขี่รถเขาเจ้าเพเด้อสู มึงดูตีนกะแปหารถนะ สิไปหาซักผ้าอาบน้ำก่อนบาดนี้ น้องเอ้ย บ่าวบอยก็สิไปหาหมอว่าซั่น เดี๋ยวจั่งสิมาเมี้ยนพี่น้อง หอยไว้นี่ก่อน ไปซักผ้าก่อน มื้อนี้อยู่เถียงผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพราะอยู่แท้ก็เมือมาดข้าวซอยเจ๊ต่วน อ้าว จะอีหยังดอกเนาะ ตกตะพึงตะพืดพี่น้องเอ้ย ลม สุดท้ายก็สิเพลแหละพี่น้อง สิเที่ยงแหละ รอคอยมื้อที่สองพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้มาปั่น โอ้ย จะมาสอมายากแต่ปีนี้บ่ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ขาดพี่น้องเอ้ย มาให้รอให้ถ่าอยู่ ไปไสก็บ่ได้ไป เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด แม่นสะอาด เห็นออกตะลานนี่ไปลานนั่นแหละพี่น้อง ออกตะลานนั่นยายลี่ แล้วไปลานเจ๊น่ะดำพี่น้องค่ะเด้ นี่ เซิงหน้าเฮือนซาวาเนาะพุ้น เห็นบ่พี่น้อง ถึงใส่แปลงได้แล้ว หวังว่าคงสิ ได้สิแล้วเนาะพี่น้อง ไปลานนายลี่แล้วก็ลานเจ้น่ะดำ เพิ่นสิไปลานนั่นเขยผู้ไทยเลยบ่พี่น้อง จั่งสิออกมาลานเฮาหรือจั่งใด อะโกย เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยท่าเมื่อยคอง คนบ่เคยอยู่หม้องเก่ามาให้เฝ้ากองฟืน เฝ้ากองเฟืองบัดนี้ พอดีแท้ก็จักสิมาจักโมง มัดข้าวใส่ป้า หลังจากที่แล้วไฮ่แล้วนาแล้วฮั้วแล้วสวน เก็บข้าวเก็บน้ำ เก็บสถานที่ ก็สิเตรียมปลูกผักปลูกหญ้ากินพี่น้องเอ้ย ปลูกทุกปีพี่น้อง ปลูกทุกปีเนาะ บ่เคยว่าเว้นว่าปีใดสิบ่ได้ปลูกพี่น้อง บ่น้อยก็หลายเนาะ พอบ่ได้ขอหมู่กิน พอบ่ได้ซื้อกินพี่น้องเอ้ย ปลูกทุกปี เครื่องปลูกของฝังอ้อมนา ต้นไม้ก็อ้อมนาพี่น้อง คันเอามาโฮมกันก็หลายอยู่ เพราะว่าปลูกอ้อมนา บ่ได้ปลูกใส่เดิ่นหม่องมันโล่งนะพี่น้อง เครื่องปลูกก็ส่ำสิเห็นพี่น้องเอ้ย ส่ำที่เห็นเนาะ ผักหอมเป ใส่ฝุ่นขี้ไก่ลงไปล่ะ ฝุ่นขี้ไก่กับฝุ่นนั่น อันนี้ก็ใบผักแป้นเหลือไก่กินพี่น้อง ใส่ฝุ่นขี้ไก่ลงไป ผักเสริมน่ะสั่งบ่งามพี่น้องเอ้ย ผักอีตู่ก็บิดอันนั้นไว้แล้วพี่น้อง บิดดอกมันเตรียมสิหว่านเนาะ นี่ผักแป้นพี่น้อง ใบกุ้ยช่าย บิดเตรียมสิหว่านแล้วพี่น้อง เตรียมสิขุดหนานผักปลูกผักปลูกหญ้ากิน ผักขะเม็กบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ปลูกส่ำสิกินไก่ก็ได้ บ่ลงไฮ่นาได้ โอ้ย จอบกินนำคนอยู่นี่จะแม่นซาด พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อนี้นะ ลมแฮงอีหลีรอพี่น้องเอ้ย อันยังกะตกลงตะพึงตะผึด ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกๆท่าน ทุกๆคำติชมเด้อ ขอบใจแม่น้องเทนเนาะ ที่เอาบักแตงมาฝาก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ